สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือดีป้า ร่วมกับองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก องค์การมหาชนหรืออบกแถลงข่าวเปิดตัวโครงการ Digital Grow Green ส่งเสริมให้เกิดการนำ digital solution มาประยุกต์ใช้ บริหารจัดการ carbon footprint เพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก โดยได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรณัฐพล นิมมานพัชรินทร์ผู้อำนวยการใหญ่ดีป้า และนายธาดาวรุณโชติกุล ผู้จัดการสำนักรับรองธุรกิจคาร์บอนต่ำ องค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก องค์การมหาชนเข้าร่วมงาน โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรณัฐพล นิมมานพัชรินทร์ผู้อำนวยการใหญ่ดีป้ากล่าวว่า
สำนักงานส่งเสริมเนี่ยเราเห็นในเรื่องการส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลแล้วก็เทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมดิจิทัลแต่เวลาเราส่งเสริมเนี่ยมันต้องเกาะไปกับ agenda ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ disaster เอ่ยเรื่องของการ go green เอ่ยเรื่องของการถูก disrupt จากเทคโนโลยีเอ่ยนี่เป็นเรื่องของสิ่งที่เมืองไทยจะต้องเตรียมพร้อมรองรับในโลกอนาคต แล้วก็คิดว่ามาเร็วขึ้น เพราะฉะนั้นการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก หรือแม้แต่เทคโนโลยีสำหรับการ go green เนี่ยเป็นเป็นเรื่องจำเป็น โครงการนี้เป็นโครงการนำร่องปีนี้เป็นปีแรกเรียกว่า Digital Grow Green มีเป้าหมายทั้งหมด สี่ร้อย กิจการด้วยกันที่เป็น เอส เอ็ม อี ที่มีความพร้อมในการจะทำเรื่องของ carbon footprint การทำ carbon footprint เนี่ยจะเป็นทำให้เขารู้จักประเมินตนเองว่าอะไรที่เขาสามารถลดหรือการแก้ไขปัญหาในการเกิดขึ้นจากการเขาเรียกว่าใช้เชื้อเพลิง หรือแม้แต่ขยะ หรือแม้แต่ใช้ไฟฟ้า ทั้งหมดจะเกี่ยวข้องกับก๊าซเรือนกระจกทั้งนั้น ถ้าสามารถทำได้ในอนาคตเนี่ยเขาก็จะมี solution ตามมา เช่น Energy Efficiency จาก ไอ โอ ที หรือแม้แต่การใช้ เอ ไอ ในการจัดการบริษัท สิ่งเหล่านี้จะเป็นการทำ Digital Transformation ที่ทำให้บริษัทนั้นสามารถบรรลุตามเป้าหมายของสิ่งที่ตัวเองประเมินจากแพลตฟอร์มที่เรียกว่า Carbon Footprint Evaluation ครั้งนี้ วันนี้สมัครเข้ามาพิมพ์เข้าไปที่ ดีป้า ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือแม้แต่ทางเว็บไซต์ของ จี ที โอ เองก็มีการเชื่อมโยง หรือแม้แต่สมัครเข้าไปทางทางรัฐแอปพลิเคชัน ก็จะเห็นว่าโครงการ Digital Grow Green เนี่ยสามารถมีสิทธิ์รับการให้บริการฟรี สี่ร้อย สิทธิ์ด้วยกัน แล้วก็จะมีทั้งอบรม มีการส่งผู้เชี่ยวชาญลงไปช่วยประเมินวิธีการใช้แพลตฟอร์มเหล่านี้สมัครได้ทุกช่องทางเลยครับ แพลตฟอร์มของ จี ที โอ ดีป้า หรือแม้แต่ทางรัฐของประเทศไทยนะครับ